แซ่บเวอร์มาเด้อมาเด้อไปสิกินว่าดิเฮ้ยพี่น้องผู้ใดข้าเจ้าเหลียวมาเบิ่งข่อย แม่ก็มีคนขาวคนดำก็มีมาบาดนี้ร้อยแตกแล้วผู้เจ้ามาเด้อซิมเบิ่ง จับเวอร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่ากระเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola cómo estás? หนิงห่าวสมาลาโคแขวคำสุขเสมอมันเสมอมันคือไหม ความเก็บใหญ่ใด ความไก่ยังมีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณสิงเคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจลัดเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิลงสวน พี่น้องแดดบดบดสิพาพี่น้องมาเก็บผักกระถิน แล้วก็ตำหมักหุ่งในสวนนี่แหละพี่น้องปะตามน้องสามไปเลยจ้าหมากกระถินอีกพี่น้องเอ้ย เก็บเอามือละกะตากะตาปานนี่แหละพี่น้องมา สิพาพี่น้องมา เฮ็ดตำหมักหุ่ง กินในบ้านในสวนนี่แหละพี่น้อง ก็บ่เก็บหลายกะกะตา ได้เต็มแล้วพี่น้องเต็มกะตาแล้วมา มาเก็บมาเก็บซอยกันเด้อเบิ่ง พี่น้องเบิ่งอยู่ตำๆมอๆก็มี เด็ดเอาเด็ดเอาโปะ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 เฮ้ยพี่น้อง นั่นผักกระถินก็ได้เต็มแล้วป้าบานไปเบิ่ง ผักแนวอื่นปะคุณผู้ชมปะ กระถินก็ได้เต็มกระตาแล้วบานนี้พี่น้องมาเลาะ ผักบุ้งบ่ได้เอาออกกระถางไม้จะเถือพี่น้องนี่แหละมันก็ปนกัน แก้แดดพี่น้องมาเก็บผักบุ้งบาน ผักบุ้งแดงยืดน้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันเอาบ่ได้ยืดน้ำข่อยบ่ได้ เอาออก จากเทือพี่น้องเอ้ยมีแต่จ๋า ว่าสิแยกกระถางก็บ่ได้แยก มึง พุ่นน่ะผักบุ้งแดงยืดน้ำบ้านเฮา ธรรมชาติพี่น้องเกิดเองธรรมชาตินี่แหละ มันอยู่ปนกัน มึงบาด นั่น ได้แล้วเด้พี่น้องแต่พอไปกิน มันบ่ได้ยากพี่น้องไปไปไปที่นี่ ไป ตำบักหุ่งลงสวนกินตำบักหุ่งกับน้องสาแซ่บๆชึบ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 น้องสาสีฟ้าแซ่บสีฟ้ามวนมามาไปกันจ้า ก็เป็นอันว่าได้แล้วพี่น้องผักบุ้งก็ไปล้างเรียบร้อย มาเตรียมตำบักหุ่งในสวนเนี่ยเครื่องตำพี่น้อง เครื่องตำก็เตรียมไว้แล้วมาบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย สิพามาตำบักหุ่งตำบักหุ่งในสวน มาเด้อพี่น้องเอ้ยสาวอีสานสิพาแซ่บมาบาดที่นี่พี่น้อง สาวอีสานสิพาแซ่บสิพามวน ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆในสวนนี่แหละพี่น้องกับผักกระถิน ในบ้าน อ่าเครื่อง เครื่องตำบักหุ่งมาเบิ่งพี่น้องเครื่องตำบักหุ่งหมากพริกก็เก็บในสวนมามาละเลงตำโลด กระเทียม พริกแห้งลงไปพี่น้องพริกแห้งใส่เป็นกำโลดพริกไทยจินดาในสวนพริกแห้งปูอัดน้ำตาลปิ๊บ กันบ่อยมันกระดิ่งกระดอนได้บ่เลี่ยงตำตำ ตำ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 สาวอีสานสิฟ้าตำสิฟ้าตำฟ้าหยวกแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว เห็นบ่มึงตำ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 น่าเห็นบ่พี่น้อง ไม่ได้ตำโดนตำแหลกเด้ มานี่พริกขี้หนูสวน ในสวนลงไป นะ ตำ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 สาวตำสิฟ้าตำฟ้าหยวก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 แซ่บแซ่บแซ่บนัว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 มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ come on you wanna join me เอิ้นข้างบ้านมาพี่น้องเด็กชั่วชั่วคนดำมามาที่บ่บ่หลายใหญ่ห่างปรุงเครื่องกันเลยจ้าคุณผู้ชมอันดับแรก หมักเล่นใส่หลายๆหมักเล่นหน่อย ตรวจบึ้ม นั่นเห็นบ่พี่น้องมา มะนาวสดๆลงไป นั่นมึงดูพี่น้อง โอ้ บุล่ะ มะนาวสดบ่ จวด บึ้ง น้ำลายแตกแล้วมึงเจ้าเห็นน้ำมะนาว จวด บึ้ง โอ้ย เห็นน้ำมะนาวกระโดดไล่แตกแล้วพี่น้องเอ้ย จวด บึ้ง น้ำมะขามเปียกพันปีเขย่าขวดก่อนใช้ แซกแซกแซก นะ น้ำมะขามเปียกสมุนไพรพันปีของมันแซ่บแซ่บนัวนัวขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยปลาแดกเสพปลานัว ปลาแดกพันปี ใส่ลงไป นานใส่อีก น้ำปลาร้านัวนัวน้ำปลาดีลงไป นาน ใส่ใจลงไปน้ำหยวกหยวกได้บัดพี่น้องอาการว่าหยวกหยวกมาหยวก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 สาวอีสานสิพาตำสิฟ้าหยวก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  เบิ่งมันเป็นตาแซ่บคือเสียงคนหยวกบ่พี่น้องบาดที่นี่อ้าว ซิมเบิ่ง แซ่บคักบ่ อืม รสเด็ดเผ็ดแซ่บเผ็ดนัว เอามาหุงลงใส่ หมักทั่วในสวนนี่แหละพี่น้อง ทั่วเขากำ สารพัดหมักทั่ว สองอย่างสองแนว เห็นบ่ ฝาดลงไปจุดจวดรถพี่น้อง บ่ต้องไปหา งามหาหยังดอก เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ผักก็เก็บเองในสวนในบ้านยวกบ้านพี่น้องมา ยวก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 ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลอยู่ในก้นครัวน้องสาแหละจ้ะตำยำใดละก็แซ่บยำนั้นนะสะเดิดสะเดิด แซ่บเวอร์มาเด้อมาเด้อไปสิกินว่าดิเฮ้ยพี่น้องผู้ใดข้าเจ้าเหลียวมาเบิ่งข่อยแม่ก็มีคนขาวคนดำก็มีมาบาดนี้นี่โอ้ มาบาดนี้ไล่แตกแล้วผู้เจ้ามาเด้อสิเบิ่งบาดพี่น้องมา แซ่บบ่แซ่บกับพี่สู ซิมเบิ่ง จับเวอร์แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง มะเขือเปราะใส่ที่หลัง เป็นหยังคือใส่ที่หลังพี่น้องเพราะว่ามันสิดำ ดำแล้วมันบ่แซ่บพี่น้องนี่อ่อนอ่อนกรอบกรอบพี่น้องมึง สูตรของน้องสาวน้องสาวบ่ตำเขือเปราะหยวกไปเลยไปพร้อมพี่น้อง ต้องเอาแบบว่าใส่ที่หลัง ชิมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแซ่บ ใส่ที่ดังดังกว่า <laughs> อะไรที่หลังดังกว่าเห็นไหม อืม พอแล้วล่ะพี่น้องบ้ามาไม่ยวก ยวกให้มันเข้ากันไหมบาดนี่มายวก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 ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลอยู่ในก้นครัวน้องสาแหละจ้ะตำยำใดแล้วก็แซ่บยำนั้นนะสะเดอสะเดอ แซ่บแซ่บ ส้มตำและจะนำชาไทยยัดกระป๋องไปขายและดังไปทั่วโลกละมาบาดี แซ่บแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผักบุ้งมาวางลง ผักบุ้งเก็บในสวนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอามา มาวางลงบาดนี่ ไผสิกินก็มาเด้อ จัดถาดง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้องผักกระถิน ในสวนนี่ล่ะมา มาเด้อบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เว้ยพูดอะ ความโคกลงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันสิกินเหลือบ่ผู้เดียวเจ้าของนี่ เออ เบิ่มนาน ฮะความโคกลงเบิ่มจะอวด เบิ่มเออ มาตำบักหุ่งแซ่บนัวครัวน้องสา ได้เลยเด้บาทพี่น้อง ตำบักหุ่งสูตรแซ่บสูตรนัวเดี๋ยวมากินกันเลยอ่ะแซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัวนัว มาบาด ปอกกระถิน วานลงก่อนเด้อ ปอกกระถินวางลงจวกก็เด้พี่น้องเอ้ยมันสิยากอีหยังพี่น้องมันอยู่กับต้น อยู่กับหม่องเห็นบ่จวด ปอกผักกระถินจวดเด้อกินตำบักหุ่งแก้แดดออกมานี่มาบ่เด้อบ่เด้อไปจะกินน้ำกัน ค่อยมักปอกกินเองพี่น้องคุณสามีปอกเต็มกับอยู่บ่มักน่ะเห็นบ่มามาที่นี่พี่น้องได้แล้วเด้ ฝากก่อนพี่น้อง น้ำสมุนไพร เพื่อสุขภาพก่อนเด้อ น้ำสมุนไพรในสวน ในบ้าน เตรียมมามาดื่มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพบำรุงและบำบัดได้ด้วยนะคะ มา บ่หลายอย่างจุดจัดฟาดบึ้ม มา สุดอร่อยเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า มันคัก มันแซ่บนัว ปลาแดกแซ่บหลายนัว กลัวน้องจ๋า บ่ได้ใส่ผงชูรสแป้งนัวยากเด้อพี่น้องปลาแดกข่อย เอิ้ง อันนี้บ่มัก มักอยู่ในต้นพี่น้องเอ้ย มาเอาอยู่ในต้นนี่ กินข้าวต้นโลด มันบ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ยผักกระถินมันมีในต้นเจ้าของอยู่กับหม่องเบิ่งด้วยเอ้อเอาข้าต้นโลดพี่น้องเอ้ย อืมเห็นบ่ ข้าต้นมันก็หูจัก อืม อันนี้ก็เก็บ เก็บมา ซื่อๆโซ่พี่น้องซื่อๆในคลิป มากินข้าต้นเอา อืม คักเลย ผักกระถินในต้น หู จัก นั่น มา แบบหมู อืม ข้าวปุ้นกับต้มใหม่ๆ เอาเทมาจวกมาหลดบ่เอาหอดหัว <coughs> นั่น บ่สมัครมันกับบ่แซ่บ ค่อยมาหูจ๊ะ มา ผักกระถินก็อยู่ในต้น ฮะมุกแต่ที่มือแต่พองเพชรพองแซ่บ ข้าวปุ้นแบบว่าบ่ได้เอาหัวพี่น้องเลย มา ผักบุ้ง ผักเด้อหมู อืม เอ้ข้าวต้น มันแซ่บกว่ากัน มันก็คือเก่าแหละลูกหลานไป เอาจากต้นใหม่ๆว่าเอาไปเสียพี่น้อง อืม เก็บข้าวต้น มันจังคัก เห็นบ่ ฮะ หาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม หาสักวันใดมีพี่น้องเอ้ย แกงหมูแกง เผ็ดก็เผ็ดมันก็แซ่บ ไม่เหมือนกัน ข้าวกระเบิดเจอเจอ มา ด้วย นั่น ฮะ ข้าวต้นมันแซ่บคัก ระเบิดเจอเจอ ไม่มีที่ไหนเหมือน และก็ไม่เหมือนใครแซ่บอีหลีเด้อ โอเคนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาแซ่บมาม่วนตำบักหุ่งแซ่บๆในสวนกินกระถินค่าต้นค่าสวนจังสิล่ะพี่น้องโอเคนะคะขอบคุณหลายๆในมาได้นำใจทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนานคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังหวัง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วมายมุก อย่าสุบก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี น้องสาคนนี้บ่แม่นเศรษฐี แต่เป็นคนดีมีน้ำใจ รับไมตรีดวงใจน้อยๆ น้องสาไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โชคหายอย่าได้มาพาน ม่านหายอย่าได้มากำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ Bye bye. See you guys next time.